สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ตถตา ความเป็นเช่นนั้นเอง กับผมธรรมครับ
และเมตตาค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปนั่งพักผ่อนในมุมสงบสงบหลังบ้านสวนแห่งหนึ่งนะคะพี่ธรรม ในหัวข้อที่ใครหลายคนอาจจะทำได้ยาก แต่ถ้าทำได้ชีวิตจะเบาขึ้นทันที นั่นคือเรื่องของการปล่อยวางค่ะ
เป็นการปล่อยวางในมุมมองของผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนถึงบั้นปลายชีวิตครับ เราไปฟังบทสนทนาของคุณยายชื่นกับคุณยายสายใจ ที่นั่งคุยกันท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น ยามพระอาทิตย์ใกล้ตกดินครับ
ไปชมภาพความงดงามของจิตใจที่รู้จักการปล่อยวางพร้อมๆกันเลยค่ะ
ยามเย็นในสวนหลังบ้านที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี คุณยายชื่นกับคุณยายสายใจนั่งคุยกันใต้ร่มไม้ใหญ่ครับ แสงแดดสีทองอ่อนๆกำลังพาดผ่านรอยยิ้มของคุณยายทั้งสอง
คุณยายชื่นถอนหายใจออกมาสั้นๆ แต่ใบหน้ากลับดูยิ้มแย้มนะคะ แล้วเปรยขึ้นมาว่า นี่สายใจ เมื่อก่อนฉันน่ะแบกห่วงไว้เต็มบ่าเลยนะ เรื่องลูกคนนั้นจะกินยังไง เรื่องหลานคนนี้จะเรียนที่ไหน กังวลไปหมดจนใจมันหนักปิ๊กเลย คุณยายสายใจยิ้มอ่อนๆ แล้วตอบเพื่อนด้วยน้ำเสียงเย็นๆว่า ฉันก็เคยเป็นแม่ชื่น แต่พออายุเรามากขึ้น ร่างกายมันก็เตือนนะว่า มันแบกไม่ไหวแล้ว ฉันเลยลองฝึกวางดูบ้าง พอลูกเขามีครอบครัว เราก็แค่ดูเขาอยู่ห่างๆ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ตถตา มันเป็นเช่นนั้นเอง คุณยายชื่นหัวเราะเบาๆ จริงด้วยนะ พอวางความอยากให้คนนั้นเป็นอย่างนั้น คนนี้เป็นอย่างนี้ลงไป ปรากฏว่าไอ้ที่เคยหนักที่อก มันหายไปเฉยเลย ใจมันเบาเหมือนขนนกที่ลอยตามลมยามเย็นแบบนี้เลยล่ะ
คุณยายทั้งสองท่านคุยกันถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยทุกข์ เคยร้องไห้ แต่ในวันนี้ท่านมองกลับไปแล้วยิ้มได้ครับ ท่านเห็นว่าทุกอย่างผ่านมาเพื่อผ่านไป ไม่มีอะไรที่เราจะยึดไว้ได้ตลอดกาล แม้แต่ร่างกายของเราเอง
ภาพของคุณยายสองคนที่ประคองมือกัน แล้วมองดูใบไม้ที่ร่วงหล่นสู่พื้นดินอย่างสงบ เป็นภาพที่สอนเราได้ดีที่สุดเลยค่ะว่า การปล่อยวางคือความสุขที่เรียบง่ายที่สุดของมนุษย์เราจริงๆค่ะ
น้องเมตตาครับ เรื่องของคุณยายทั้งสองสอนเราว่า การปล่อยวางไม่ใช่การทอดทิ้งนะครับ แต่คือการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้ววางผลลัพธ์ลงครับ
ใช่ค่ะพี่ธรรม ตถตา หรือความเป็นเช่นนั้นเอง คือการเข้าใจความจริงว่าโลกมีเหตุมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ทั้งหมด การหัดวางตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอให้ถึงวัยบั้นปลาย จะช่วยให้เราใช้ชีวิตปัจจุบันได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะ
วัยรุ่นอาจจะวางเรื่องความคาดหวังจากเพื่อน วัยทำงานอาจจะวางเรื่องความเครียดในออฟฟิศ ถ้าเราเอาความนิ่งสงบแบบคุณยายมาปรับใช้ ใจเราจะมีพื้นที่ว่างให้กับความแจ่มใสได้อีกเยอะเลยครับ
การปล่อยวางทำให้เราเห็นโลกกว้างขึ้น และเห็นความสวยงามของปัจจุบันขณะ เหมือนที่คุณยายทั้งสองท่านเห็นความงามของท้องฟ้ายามเย็นนั่นเองค่ะ
วันนี้ลองถามตัวเองดูนะครับว่า มีก้อนหินก้อนไหนในใจที่เราแบกไว้จนล้าหรือเปล่า ลองค่อยๆ วางมันลงดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่าหัวใจที่เบาสบายนั้นมีค่าเพียงใดครับ
หากเรื่องราวของคุณยายชื่นและคุณยายสายใจในวันนี้ ช่วยสะกิดใจ หรือทำให้ท่านรู้สึกผ่อนคลายขึ้น
รบกวนช่วยกันกดแชร์เรื่องราวดีๆ นี้ออกไป ให้กับเพื่อนๆ และคนรอบข้าง ได้มีโอกาสฝึกปล่อยวางไปพร้อม ๆ กันนะครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตเนื้อหาที่อบอุ่นหัวใจแบบนี้ ฝากทุกท่านช่วยกด subscribe และกดติดตามช่อง ตถตา ความเป็นเช่นนั้นเองไว้ด้วยนะคะ
ทุกการติดตามและทุกคอมเมนต์ของท่าน คือพลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้พวกเราสร้างสรรค์งานต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมและน้องเมตตาลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ